ข่าวเด็ด789
เสือคิมโคตรฟิตพร้อมบุกแดนซามูไรมวยเด็ด789ไลฟ์สดเสือคิมศิษย์สทแต๋วพร้อมที่จะบุกแดนซามูไรลุยกับทาริสันโกเมสนักชกชาวบราซิลในการชกมวยรอบรุ่น 58 กิโลกรัมศึก Rise ในวันที่ 10 มีนาคมนี้เวทีมวยกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแฟนเพจมวยเด็ด789ได้ส่งทีมงานไปเกาะติดสถานการณ์ไลฟ์สดเบื้องหน้าและเบื้องหลังอย่างใกล้ชิดให้แฟนมวยได้ชมกันสดๆถึงขอบเวทีณ เจแปนเสกสรรฟิตเปรี๊ยะพร้อมล่า 10 ล้านเยนเสกสรร อ.ขวัญเมืองกล่าวเปิดใจผ่านสื่อถึงการฟิตซ้อมของตนเองก่อนชกมวยรอบศึก Rise ในประเทศญี่ปุ่น 10 มีนาคมนี้ ซึ่งจะชิงเงินรางวัล 10 ล้านเยนหรือประมาณ 1 ล้านบาทในมวยรอบน็อกเอาท์พิกัด 68 กิโลกรัมฝากแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกที่ติดตามตนอยู่ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เทพบุตรพร้อมปะทะตอนนี้อยากชกแล้วเทพบุตรเดียเกตเพชรนักชกยอดฝีมือจากเมืองดอกบัวกล่าวผ่านเฟซบุ๊กถามไถ่หารายการว่าช่วงนี้สภาพร่างกายพร้อมมากอยากจะป้องกันแชมป์แล้วร่างกายอยากปะทะสุดๆวอนโปรโมเตอร์จัดให้ที
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน